กลุ่มนี้ค่ะ สวย ป๊า ฝั่งนู้นเยอะค่ะ เดี๋ยวต้องมุดต้นไม้ไปเก็บ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหากระเทียมป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ป่าจริงๆนะคะป้าอ้นให้ดูบรรยากาศรอบๆป้าอ้นค่ะ กระเทียมป่าอยู่ในป่าจริงๆค่ะ <laughs> หมุนกล้องเร็วไปไหมอะ ค่ะ ไหนๆป้าอ้นก็อุตส่าห์มุดป่ามาแล้วนะคะ ต้นก็ยังไม่โตเหมือนเดิมค่ะทำไมฝั่งป้าอ้นมันโตช้าจังเลยเนาะ ไหนๆก็มาแล้วก็ไม่ให้เสียเที่ยวนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นเก็บไปสักนิดหน่อยก็ยังดีค่ะ นี่ค่ะรกมากกระเทียมป่าอยู่ตรงนู้นค่ะ ดูรอบๆนะคะมีแต่หนามไอ้ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ที่ปักป้าอ้นรอบที่แล้ว เนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะคะ แต่พอป้าอ้นตัดได้ค่ะ และเห็นต้นมันเนี่ยค่ะ อวบสวยค่ะป้าอ้นก็อดที่จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยต้นอวบสวยค่ะ เอาเจอหินอีกแล้วเนี่ยค่ะ ที่ป้าอ้นเก็บทำเพสโต้รอบที่แล้วอะค่ะ ไปฝากปู่ย่า ปู่ย่าบอกอร่อย ลูกสาวของลุงนะคะ ก็เลยอยากได้ด้วยป้าอ้นก็เลยมาหาเก็บแต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็ได้ต้นที่มีใบที่พอทำเพสโต้พอดีค่ะ ก็รุ่นนี้ก็ยังไม่พอคั้นส้มอยู่ดีนะคะ อันนี้คือป่าที่บ้านนอก ลุงกินน้ำลำไยหรือน้ำเก๊กฮวยรอเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ป้าอ้นเอาถุงมือมาด้วย เพราะว่ารอบที่แล้วโดนอะไรนะ โดนตำแยฝรั่งค่ะ เอ้า เสียงเอียงล่ะ อยากให้ดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนสวย ป๊าด หูต้นอ่อนสวยอ่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ฝั่งนู้นเยอะค่ะ เดี๋ยวต้องมุดต้นไม้ไปเก็บนะคะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าลุงแกโทรไปนัด ลูกสาวแกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะเอาเพสโต้ไปฝากเนาะวันนี้จะเดินเข้าป่ากัน <laughs> เราก็ไม่รู้ว่า แกยังไม่โตมากเนาะ แต่ก็กำลังอร่อยค่ะรุ่นนี้โอ้ยป้าอ้นมักใครไม่ชอบป้าอ้นชอบนะคะ เก็บค่ะ นี่ค่ะทุกความยาวของมัน เจอเศษไม้ โอ้ยตำแยฝรั่ง ใส่ถุงมืออีกข้าง อีกข้างไม่ได้ใส่นี่ค่ะ อ๋อ ป้าโอน ติดเฮ้ยนอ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  โอ้ยเนาะถุงมือก็ดันเอามาแค่ข้างเดียว อันเดียว กลุ่มนี้ค่ะ สวย พูดถึงป้าอ้นก็อยากคั้นส้มเลยนะคะ แต่มัน ใบมันยังสั้นไปค่ะ ดูต้นนี้อวบค่ะ โอ้ย เปลือกไม้ เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นตำแยฝรั่งหมดเลยนะคะ อันนี้คือต้นที่มันโตแล้วค่ะ เมื่อกี้ป้าอ้นเก็บเพลินนะลืมถ่าย ลืมกดถ่ายวิดีโอได้เกือบ <laughs> ได้ไม่ใช่ ได้เกือบ พอดีแล้วค่ะ ได้เกือบพอทำ เพสโต้แล้วนะคะ กอนี้สวยค่ะ มีดก็ผิดด้านอีกแหละ โอ้ยเนาะ คือมันตัดโดนรากไม้แน่นอนเลย อุ้ย นี่ค่ะ แล้วป้าอ้นก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบอ่อนๆสวยจ้า ป้าอ้นถ่ายคลิปไม่จบค่ะ เพราะว่าลุงโทรตามนะคะ ลุงโทรเร่ง เพราะว่าแกบอกว่ายืนรอนานมันหนาวค่ะ เนี่ยก็จะเมษาแล้วเดนมาร์กก็ยังหนาวอยู่เลยนะคะ แต่ก็ได้พอดีค่ะ นี่ดูค่ะใบอ่อนๆสวยงาม ต้นอ่อนใบอ่อนๆโหนี่ค่ะ ถ้าได้กินกับน้ำพริกหรือว่าขนมจีนน้ำยา แซ่บค่ะ แต่ว่าคงได้พอแค่ทำเพสโต้ให้ลูกสาวลุงค่ะวันนี้ ป้าอ้นกินบ่อยแล้วเนาะตัดใจเถอะป้าอ้น แต่ว่า มันอ่อนจริงๆอ่ะ โหยน่ากิน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกการติดตามที่มีให้กับป้าอ้นนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็เช่นเคยค่ะป้าอ้นฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ